เป็นตัวจริงของอ้ายบ่ได้ บ่ใช่แม้ตัวสำรองแอบรักแอบมองอ้ายอยู่ไกลไกล รู้ดีอ้ายมีเจ้าของเป็นผู้ครอบครองห้องใจ แต่พอเจออ้ายยามใด ก็มีเสียงหัวใจ สั่งมา อยากพาน้ำตามาหาที่จอดอยากได้ห้อยกอดไปเก็บรักษา อยากยืมตักอุ่นมาหนุนพักผ่อนในวันอ่อนล้า อยากกักตุนสายตา ที่อ้ายส่งมาปลอบโยน แต่ทำได้แค่ทนเจ็บไปรักไป เพราะคนคืออ้ายบ่ได้มีหลายคน จึงมีคำขอจากใจจนจนให้น้องเป็นคนข้างใจของอ้ายได้บ่ เป็นตัวจริงของอ้ายบ่ได้ ฟ้าลืมให้บัตรจองสิทธิ์การครอบครองจึงยังต้องรอ ชาตินี้คงไม่มีหวัง ได้แอบรักห่างๆก็พออยากให้อ้ายฟังคำร้องขอ จากหัวใจที่รอเวลา อยากพาน้ำตามาหาที่จอดอยากได้ห้อยกอดไปเก็บรักษา อยากยืมตักอุ่นมาหนุนพักผ่อนในวันอ่อนล้า อยากกักตุนสายตา ที่อ้ายส่งมาปลอบโยน แต่ทำได้แค่ทนเจ็บไปรักไป เพราะคนคืออ้ายบ่ได้มีหลายคน จึงมีคำขอจากใจจนจนให้น้องเป็นคนข้างใจของอ้ายได้บ่ หลบอยู่ข้างใจ ของอ้ายพอได้บ่หนอ